ซื้อรถควรรีบโปะหรือเก็บเงินสดไว้กับตัวดีครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่าตอนนี้กำลังผ่อนรถอยู่ เมื่อมีเงินเนี่ยควรเอาไปโปะรถหรือว่าเก็บเงินสดไว้กับตัวดี สิ่งแรกเลยนะฮะที่ผมอยากให้คุณรู้จักก่อนก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของรถเนาะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยรถเนี่ยจริงๆมันแตกต่างจากอัตราดอกเบี้ยบ้านอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิต การคำนวณของอัตราดอกเบี้ยรถเนี่ยเป็นการคำนวณแบบคงที่หรือว่า flat rate นั่นเองก็คือสมมติคุณไปกู้ซื้อรถที่ราคาหนึ่งล้านบาทเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยของคุณเนี่ยจากยอดหนึ่งล้านบาทถึงแม้คุณมีเงินคุณจะรีบโปะรถสิ่งที่คุณได้ก็คือคุณจะได้รถหมดไวขึ้นแต่คุณยังจะเสียดอกเบี้ยเนี่ยเท่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยการเอาไปเลือกโปะรถอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่หากคุณมีเงินนะฮะแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรต่อเนี่ยผมอยากให้คุณคำนวณแบบนี้ก็คือหนึ่งตอนนี้คุณมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินแล้วหรือยังถ้าคุณยังไม่มีเงินก้อนนี้ก่อนที่คุณเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยคุณเอามาเก็บสำรองฉุกเฉินดูก่อนเผื่อวันหนึ่งคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินก็เอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้ได้จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินแล้วเป็นหนี้ต่อไปแต่หากคุณบอกนะฮะว่าคุณมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินมากพอแล้วแล้วมันยังเหลือเงินอยู่เนี่ยคุณอาจจะเอาเงินบางส่วนเนี่ยมาโปะรถก็ได้นะเพื่อให้คุณเนี่ยได้รถไวขึ้นหรือถ้าคุณมีทางเลือกอื่นๆอย่างเช่นเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดให้มันได้ผลตอบแทนเนี่ยอันเนี้ยก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสุดท้ายแล้วนะครับจริงๆผมว่าตรงเนี้ยคุณสามารถแบ่งสรรปันส่วนได้นะอาจจะไม่ต้องเอาทั้งหมดไปลงทุนอาจจะไม่เอาทั้งหมดเนี่ยไปโปะรถนะครับคุณสามารถแบ่งสัดส่วนได้ในความเหมาะสมในแบบของคุณได้เลยนะครับ